ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปหารือกับผู้บริหารสินค้าหรูจากฝรั่งเศสนะฮะก็คือห้องเสื้อดีออที่สาขาอเวนิวมงแตนครับ
ค่ะอเวนิวมองแต่งนะคะ เมื่อวานนี้จะบอกว่าไปดูงานก็ได้นะคะ เพราะว่าไปดูว่าที่ห้างหรูแบบนั้นเราจะนำสินค้าไทยไปเกิดได้ยังไงนะคะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ไป เยี่ยมชมนะคะ ห้างไปถือว่าเป็น shopping paradise ค่ะที่กรุงปารีส ไปห้องเสื้อดีออสาขาอเวนิวมองแต่งนะคะ ระหว่างที่ใช้โอกาสหาทานรับประทานอาหารเช้ากับผู้บริหารบริษัทสินค้าหรูจากฝรั่งเศสนะคะ ก็พูดคุยกับบริษัทชั้นนำแล้วก็ คิดไว้นะคะว่าตอนลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้เนี่ยท่านอยากจะนำผ้าไทยแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆเนี่ยที่มันมีเอกลักษณ์อย่างผ้าขาวม้าเราจะเห็นแล้วว่าเป็นลายคล้ายๆลายสก๊อตนะคะของต่างประเทศ แล้วก็สีสันเนี่ยจะสดใส แล้วก็จะไม่ได้มีสีเดียว จะไม่ได้มีเฉดเดียวนะคะ ก็จะผสมผสานกันไปในผืนเดียว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงผ้าครามสกลนครด้วย สีฟ้าๆไล่เฉดสีกันนะคะ ตั้งแต่ฟ้าอ่อนไปยังฟ้าเข้มนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้า ที่ได้พูดไป รวมถึงอัญมณีแล้วก็เครื่องจักสานด้วย เหมือนกระเป๋ากระจูดนะคะ ที่คุณอุ้งอิงเนี่ยกรรมการบอร์ดของซอฟต์พาวเวอร์ได้นำไปใช้ด้วยค่ะเป็นทรง tote หรือว่าทรงที่เขาใส่เอกสารนะคะ ก็ใส่เอกสารได้มิดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ลวดลายก็สวยงามด้วย อันนั้นของกระจูดของนราธิวาสนะคะ ที่คุณอุ้งอิงนำไปโกอินเตอร์นะคะ รวมถึงเครื่องหอมของไทยค่ะ สามารถนำมาเสนอเป็นวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ได้กับให้กับสินค้าแบรนด์ดังที่นั่นนะคะ ก็เลยเริ่มก่อนที่ตนเองเนี่ยแหละ หลาย ๆ อย่างเราควรจะเริ่มก่อนด้วยตนเองนะคะ ท่านนายกก็เลยใส่ผ้าขาวม้าจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นผ้าพันคอมาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงเทรนด์ดีไซน์ระดับโลกกับเอกชนรายใหญ่ เป็นอุตสาหกรรมแฟชั่นของฝรั่งเศสนะคะ กลุ่ม LVMH นะคะก็มีหลุยส์วิตตองนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ มองแตงเฮนเนสซี่นะคะ ได้รวบรวมธุรกิจแบรนด์หรูต่างๆ อยู่ในเครือของเขานั่นเองนะคะ มีแบรนด์ระดับ high-end ถึง 75 แบรนด์ แล้วก็แบรนด์แฟชั่นอัญมณีเครื่องสำอางน้ำหอมไวน์สุรา มีรายได้เนี่ยประมาณ 3.1 ล้านล้านบาทต่อปีค่ะ ผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเอเชีย อันนี้ไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยถึง30%เลยนะคะ แล้วก็มีคู่แข่ง LVMH ซึ่งเป็นบริษัทสินค้าหรูจากฝรั่งเศส เป็นแบรนด์แม่ของเครือแบรนด์แฟชั่นรวม 18 แบรนด์ มีห้องทดลองนวัตกรรมวัตถุดิบ นวัตกรรมวัตถุดิบก็คือวัตถุดิบที่จะนำมาใช้อาจจะเป็นเรื่องของเส้นใยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แสดงความสนใจในวัตถุดิบไทย ก็จะรับไปพิจารณาค่ะ ก็คืออาจจะเห็น อนาคตเรามีวัตถุดิบธรรมชาติจากประเทศไทย
ฮะ
ที่เกิดต้นน้ำเนี่ยเกิดจากประเทศไทย
อืม
แต่ว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของผ้าพันคอ เนคไท แล้วก็เสื้อ กางเกง กระเป๋ารองเท้าของแบรนด์หรู
ครับ
high-end ระดับโลกเหล่านี้นะคะ ถือว่าถ้าได้มี โอกาสทำงานร่วมกันตามที่ได้เสนอไปให้ 2 บริษัท co-branding ร่วมกันนะคะกับแบรนด์ดีไซเนอร์คนไทย อาจจะเกิดเป็นคอลเลกชันพิเศษออกมาวางขายได้ก็ไปดูได้เลยนะคะว่าไปติดตามได้เลยนะคะว่าจะมีคอลเลกชันพิเศษนี้ออกมาวางขายเมื่อไหร่นะคะเป็น Pop up Store ในไทยมากขึ้นนะคะ รวมทั้งร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านภาษี แล้วก็กฎระเบียบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็น shopping paradise ค่ะ
ครับ